เอ่อ อ่า ที่ตรวจครรภ์ หมายความว่ายังไง ท้องแล้วเหรอ ฮะ
อืม อืม
เดี๋ยวก่อน มานี่ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย ฉันรู้เรื่องที่ฉันทำกับเธอเมื่อก่อนทำให้เธออคติกับฉัน แต่เธอควรบอกฉันนะ
บอกอะไรเหรอ
เธอควรเชื่อใจฉัน ฉันดูแลเธอได้ปกป้องเธอได้ด้วย แน่นอน ฉันมีปัญหาบ้างก็จริง ฉันควรคิดถึงเรื่องพวกนี้ให้เร็วกว่านี้
เดี๋ยวนะ พูดเรื่องอะไรกันแน่
ฉันรู้หมดแล้ว
รู้อะไร
เรื่องเธอท้อง ไม่ควรปิดบังฉันนะ
เออ หยวนซ่วยที่จริงฉัน
ลูกรัก นับจากวันนี้ ครอบครัวเราจะมีสี่คนแล้ว ครอบครัวเราจะมีสี่คนแล้วฉันจะได้เป็นพ่อแล้ว ฉันจะได้เป็นพ่อแล้ว
หยวนซ่วย
วังไฉ แกจะได้เป็นพี่สาวแล้วนะ เธอว่าลูกเราจะชื่อว่าอะไรดีชื่อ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  หยวนชงหมิงหยวนหยวนหยวน
หยวนซ่วย แค่เข้าใจผิด เมื่อกี้เหมือนประจำเดือนฉันมา
หา
ฉันไปจัดการก่อนนะอ๋อ
ว่างไฉ แกเป็นพี่สาวไม่ได้แล้ว ฉันก็เป็นพ่อไม่ได้ สำหรับเรื่องที่เข้าใจผิดว่าท้องอยากพูดอะไรไหม
ก็แค่เข้าใจผิดเองอะ
อยากฟังความเห็นฉันไหม เจียงจิน ฉันมั่นใจสุดๆเธอคือคนที่ฉันอยากใช้ชีวิตด้วย ฉันถึงให้เกียรติการตัดสินใจทั้งหมดของเธอหลังจากนี้ เธอจะทำงานวานิชธนกรต่อก็ได้ แต่พอดูจากความแกร่งโดยรวม ฉันคิดว่าแผนตราสารหนี้ของ จี อี เหมาะสมกับเธอมากกว่า แบบนั้นเธอจะได้ทำงานที่เธอรักต่อได้ แล้วไม่ต้องโหมงานหนักเหมือนตอนนี้ ส่วนเรื่องลูก ก็ให้เป็นไปตามธรรมชาติ
ไงจู่ๆถึงคิดเยอะจัง
ไม่ใช่จู่ๆฉันคิดมานานแล้ว
ทำไมนายดีจังเลยอ่ะ
รอให้เธอพร้อม เราจะสร้างครอบครัวกัน ต้องมีความสุขมากแน่
ได้